งามแห้งจ้ะงามแห้ง สามกว่า เงาเดียว
พอแกงเลยครับ
เต็มหูเลยจ้ะ
โอ้มี
ไม่มีใครเห็นเนาะ
ไอ้จอง
ดีดีขนาดเลย
จอง
มีเห็ดผึ้งแดงให้เก็บอยู่เด้อจ้ะ แดงขาลายแดงใหญ่ ขอเห็ดแสบเลยจ้ะ บดดินที่งามแห้งแท้เนาะ จ้ะแดงขาลายงามๆสองดอก
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ FC ในประเทศและต่างประเทศครับบอกว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลครับสุหมองสุบอนเด้อครับ วันนี้ผมกับสฝน หลังจากที่
หายไปหลายมือแห้งจ้ะ
แมนครับ
เราพาขึ้นภูเก่าเนาะจ้ะพิกัดกับบ้านสังหอมจ้ะ
แมนครับ ผม
วันนี้เฮาก็มาเก็บเห็ดในวันที่19 เมษายน67จ้ะพี่น้องมาลุ้นมาชมกันว่ายังสิมีเห็ดให้เฮาเก็บบ่จ้ะมา
ครับ
อู้เห็ดกะดินกะแห้งแล้วเนาะสังเนาะ
แมนครับ
ไปจ้าไปลุ้นไปชมกันเลยจ้า
ไปลุยไปชนกันเลยครับ หลังจากที่หยุดเทศกาลเนาะสฝนเนาะ
จ้า
กับมีพี่น้องสุขุสุขคนก็สิกลับไปสู่งานต่อที่เนาะสฝนเนาะ
จ้า
ก็เป็นกำลังใจให้สุขุสุขคนเด้อครับ ผู้ที่ไปสู่งานอยู่กรุงเทพกรุงไทยหรือว่าเฮ็ดหยังอยู่สมองสุบอนครับ
จ้าห่างหายไปหลายมื้อมาพอกันเลยจ้ะ มื้อนี้ สร้างหวังเพิ่นพามามื้อหนึงจ้ะ เห็ดบดดิน งามแห้งจ้ะงามแห้ง พี่นะพี่ เงานี่ ที่จอดเถอะนะจ๊ะ เดี๋ยวด้วย สามกว่า เงาเดียว
พอแกงเลยครับ เฮ็ดงามแฮง
งามแห้งจ้ะ
บ่มีฝนถึงเลย
เดี๋ยวจ้ะ แข็งดีคือเก่าเนาะ จ้ะ ขาหยาวแฮะ จะเห็นอีกอยู่
ดูข้างหน้า
นี่ก็ดี จางคือ
จะไม่เห็นหน้าอยู่
งามงามงาม
มีอีกบ่
หาอีกก่อนจ้า เฮ้ยงามงามงาม เฮ้ยเต็มหูเลยจ้ะ
โอ้มี
ไม่มีใครเห็นเนาะ
แต่เจ้า
ดีดีขนาดเลย
ยังบ่เห็น
<laughs> สาวฝนยังบ่เห็น กายจ้ะกายเห็ด สาวฝนเห็นตัวถึงเนาะ
เอาแต่จักดอกเนาะ
เฮ้ยมันจะเห็ดบดดิ
เอาลุยแล้ว เอาแต่จักดอก
เดี๋ยวสาวฝนเหลือก่อน ดอกแข็งเพิ่น อุ้ย มือเข้ามาก็บ่เห็นเนาะ
เป็นหยัง
เผาที่ละ
พร้อมเลย
เฮ้ยสางเอ้ยแต่เสียดาย
แกงหนึ่งคนได้อยู่นี่นี่
แม่นจ้ะ เฮ็ดนานี่หาอย่างแซ่บเด้อจ้ะ อยากมาแห้งแห้งพี่น้องแต่บ่ว่าง นี่เอาไปเบิ่งเครื่องนี่จ้ะบัด กินไปเลย อึ๊บอึ๊บเออเนียนเด้อสางเด้อ เอาหมูกล่อง ความอยากลำบากจ้ะ ยัง
เพชรมันอยู่ในหู
เฮ็ดอีกบ่เดี๋ยวนี้ ตำรวจกันเด้อสางเด้อ เฮ็ดอีหลีจ้ะ เอา ฮิฮิ
ใช่
อุ้ยเฒ่าทีนี้นะ
อยู่ในหูนี่บ่ เป็นสันนี่เปิดออกให้พี่น้องเบิ่งนะ เป็นดี
เพื่อสิเอาได้เอาบ่ได้
เอาบ่ได้ก็ตัวนั้น
เป็นเครื่องครับ ยังนุ่มอยู่จ้ะ งามงามแห้งจ้ะ ตัวฝนยุงถึงเด้อจ้ะ สองดอกอยู่นี่ เดี๋ยวจ้ะ
ลงมาข้างล่างพี่จะเก็บง่าย
โอ้สีขาสั่นเฮ้ย กลางโค้ง
ยัง อ๋อ
งามแห้งงามงาม
เป็นตาเต็มตาหรือเปล่า
เป็นตาเด้อจ้ะ พอได้มาโดนกับมันอยู่ เจ้าของเป็นเฝ้าพอ
นี่มันดอกนิดหน่อย เอาไว้
ไม่ใหญ่แล้ว
เปิดเบิ่ง ไก่ บ่มีบ่
มีเห็ดผึ้งแดงให้เก็บอยู่เด้อจ้ะ แดงขาลายแดงใหญ่ ยังงามอยู่จ้า พี่ ดีแต่อยู่ในหู สวยงามแฮงจ้ะ
ฮะ
อุ้ย เป็นเงา เป็นเงาเลยจ้ะ นี่จ้ะ อ๋อ มันเป็นละดอก สิเอาตัวใด โอ้ย มัน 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 โอ้ย ยังแข็ง ยังแข็ง ยังงาม ยังเอาะอยู่จ้ะ เป็นเงา เป็นเงาอีกแล้วจ้ะ ตัวกิน ยังฟังคอ ดอกยังหน่อยๆ อยู่จ้ะ นี่ ข้างใต้ ดอกหน่อยๆ เห็ดก็เลือกเกิดหม่องซุ่มจ้ะ น้ำคลองเพิ่นซุ่ม โอ้ย อ๋อ มันมาแล้วจ้ะ โอ่งนกใหญ่จ้ะ อ๋อ คือกัน พี่จ้า เหลือพี่น้องเพิ่นเก็บเด้อจ้ะ งามเลย จุ่มใหญ่ๆ บดดินจ้า
เอาครับ
เตรียมโซนนะบัดนะ มาขออีกแล้วจ้ะแดงขาลายงามๆสองดอก เก็บสาวฝนเด้อจ้ะอุ้ยยังแกงได้อยู่ เอาก็พอพี่น้องเพิ่นเนาะเพิ่นได้เฮ็ดน้องโงกอยู่จ้ะแต่ว่าสาวฝนบ่ทันเห็นเด้อจ้ะ
ครับ เฮ็ดช่วงนี้ออกน้ำหองน้ำหองน้ำพองเด้อครับ
ไปลงน้ำหองน้ำพองเห็นเห็ดเลยจ้ะ
แม่นครับ ยับขึ้นไปทั้งเทิงแน่ก็บ่ค่อยเห็นเนาะสะฝนเนาะ ผมยับลงมาไก่ห้องไก่คลองแน่ จะเห็น เพราะว่าน้ำหองน้ำคลองนี่เพิ่นซุ่ม นี่ครับ น้ำค่ำน้ำคลอง เอาครับตามรุ่นตามหากันเบิ่งครับรวมเดินทางนำกันครับมื้อนี้ ว่าเฮาสิโศกสิมานส่ำใดเนาะสะฝนเนาะ
ผึ้งแดงหลังแตกเด้อจ้ะ
สนิทนี่คมบ่
บ่จ้ะบ่คมเพราะว่าขาเพิ่นบ่ดำถ้าขาเพิ่นดำมันสิคมจ้ะ ขอเฮ็ดแสบเลยจ้ะ บดดินที่งามแห้งแท้เนาะ จ้าเบิ่งยอดเฮ็ดน้ำสาวฝนเลยจ้ะมื้อนี้ในวันที่19เมษายน67จ้ะ เอ้ย เฮ็ดเพิ่นดอกใหญ่เลยจ้ะพี่น้องโจนสิเต็มกระตา มันเด้อจ้ะนี่ สาวฝนก็อยากมาเก็บไม่เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่จ้ะแต่ว่าเฮาก็งานหลายบ่ว่างแล้วจ้ะ
เออ
ก็รอแบบ
อ๋อ
ว่าฝนตกมาเฮ็ด เกิดแบบยาวๆเนาะจ้ะ ถามมาลุ้นมาชมกันว่าสาวฝนสิพาไปไม้ใดพิกัดใดแน่จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ถือว่าหมานสุดยอดจ้ะพี่น้องเกือบเต็มกระตาหมานเฮ็ดบดดินเฮ็ดอุ่งนกกระเรือพี่น้องเพิ่นเนาะเพิ่นเก็บเมื่อวานนี่จ้ะ ก็มาแดงขาลายก็ยังมีให้เก็บอยู่จ้ะนี่อุ้ย สะออนดอกเฮ็ดบดดินแห้งจ้าจ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเฮ็ดในเด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนกับสร้างกุ้งสีใดสีมันเฮ็ดอีหยังให้พี่น้องให้เบิ่งอีกจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า